โอเคครับ วันนี้ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง UFA ซี เอช อาร์ เอ็ม นะครับผม วันนี้เราก็จะมาบอกข่าวดีอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ผมจะสร้างตัวละครใหม่ในคัตชาไลท์แล้วนะครับผมก็คือตัวละครของเฟรดดี้แล้วก็ตัวละครของ Outlast นั่นเองครับผมก็คือก็คือยังไงเอาเกม Outlast เนี่ยคือผมชอบเกม Outlast แล้วก็เกม ไอเฟรดดี้อ่าที่ผมได้ทำร่วมกับพี่คนหนึ่งจากช่องของพี่คนนั้นที่คุยกับผมในแชทเมื่อวานแล้วก็เมื่อก่อนนะผมแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อพี่ คนนั้นก็แล้วกันที่คุยกับผมเมื่อวานนะผมนะพี่คนนั้นเขาก็ได้ทำการบอกผมว่างั้นเรามาแต่งเรื่องกันไหมเอาอ่าบทตัว ละครต่างๆจาก Five Nights at Freddy's แล้วก็บทตัวละครเกมอื่นๆมารวมกันได้ไหมผมก็ได้ตอบตกลงเลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็อ่า อะไรไงเนี่ยก็ น่าจะฝึกภาคกันไปมาแหละฝึก ฝึกภาคแล้วก็ฝึกเขียนกัน ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะออกมาในเร็วๆนี้แหละอ่าการ์ตูน Five Nights เนี่ยก็น่าจะออกมาเร็วๆนี้แหละซึ่งผมก็ปรึกษาพี่เขาอยู่ก็น่าจะได้อ่าบทตัวละครพูดมาเยอะแยะเลยนะครับก็ผมก็คิดว่าน่าจะ อ่าน่าจะเอาตัวละครเนี่ยมารวมกันเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่มาบอกอ่าตัวละครแล้วก็ ซีรีส์เรื่อง Five Nights at Freddy's ใหม่ที่กำลังจะมาถึงในตอนนี้นะครับ โอเคสำหรับนี้ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ และก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ บายครับผมเย้